I was busy thinking.
สวัสดีครับ แฟนตาซี พรีเมียร์ลีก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 นะครับ เรามาถึงสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ผมหายไปนานมากนะครับ วันนี้เหมาะสมแก่เวลาครับที่เราจะมาทำสกู๊ปกันหน่อยเนาะ week นี้นะครับ ใครเจอใครบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มที่วันเสาร์เนาะ บิ๊กแมตช์เลยลิเวอร์พูลเจอเชลซีนะครับ โอ้โห น่าดูมากๆเลย ทุ่มครึ่งนะครับ ฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะครับ แล้วก็บอร์นมัธเจอกับฟอเรสต์นะครับ อันนี้ก็ศึกท้ายตารางนะครับ แล้วก็เลสเตอร์เจอไบรตันก็น่าดูนะครับ สี่ทุ่ม เซาท์แฮมป์ตันเจอแอสตันวิลล่า สี่ทุ่มนะครับ เวสต์แฮมเจอกับเอเวอร์ตันนะฮะ สี่ทุ่ม แล้วก็ ปิดท้ายที่พาเลซเจอนิวครับ เที่ยงคืนครึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคืนวันเสาร์นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ ลีดเจอเบรนท์ฟอร์ด สามทุ่ม แมนซิตี้เจอวูฟนะครับ สามทุ่ม แล้วก็อาร์เซนอลเจอแมนยูครับ ห้าทุ่มครึ่ง บิ๊กแมตช์วันอาทิตย์เลยนะครับ แล้วก็มีคู่ดึกอีกนะ ฟูลแลมเจอสเปอร์นะครับ อ่ะ นี่เป็นโปรแกรมนะครับนัดล่าสุดนะครับ ที่จะเตะกัน week นี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าแรกนะครับว่าเขาแนะนำใครให้เราเล่นเปลี่ยนตัวบ้างนะครับ ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ week ที่แล้วนะครับเนี่ย สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับ ลุคชอเนี่ยคนใช้เยอะนะครับ เอามาใช้เยอะ ฮาแลนด์ก็เป็นกัปตันเยอะที่สุด ผมว่าทิ้งไว้เป็นฮาแลนด์เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้านี้นะครับ ดูหน้านี้ นี่เลยแนะนำใครบ้างนะครับ มี ฮาแลนด์ครับ เดอะบอยไหมเดอะบอย สิบสอง ล้าน เดี๋ยวขอซูมก่อน ฮาแลนด์ก็ สิบสอง ล้านนะครับ แล้วก็มีใครอีกนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่มีวิดีโอให้ดูด้วย เดี๋ยวปิดเสียงก่อน นี่ครับ ผมเทรดละ มิโตมะเนี่ย น่า น่าสนใจมากๆ มิโตมะ ค่าตัวน้อยอ่ะ ห้าล้านเองนะครับ แต่ช่วงนี้มันเก่งมากนะ มิโตมะนะครับ แล้วก็ เดอะบอยอ่ะ เดอะบอย ผมก็มีนะครับ เจบอดพร้าวอ่ะ หกล้านเองนะครับ เจบอดพร้าวในช่วงนี้ยิงอยู่คนเดียวอ่ะ ซาแธมป์ตันนะครับ นี่ แล้วก็แฮร์รี่เคนครับ ยิงทุกนัดอ่ะ แฮร์รี่เคนอ่ะ ทิปเปียนะครับ ทุก ทุกทีมต้องใส่ไว้นะ กองหลังเนี่ยต้องใส่ทิปเปียไว้ มันเก่งจริงๆครับ แล้วก็มีฮาลันนะครับ ทิ้งไว้กัปตันทีมครับผม ทิ้งไว้นะครับ อ่าหมดละ แล้วมีใครอีกอ่ะ มีใครแนะนำทิปเปียบอกไปแล้ว แฮร์รี่เคน อีวานโทนี่ เออ โทนี่ก็น่าสนใจนะครับ เจ็ดล้านหก โทนี่มันก็ยิงตลอดนะ มันยิงจุดโทษด้วยนะครับ อยู่แบนฟอร์ดนะครับ โอเดกาดก็น่าสนใจนะ หกล้านแปดนะครับ โอเดกาดนี่ก็ยิงตลอดนะช่วงหลังๆนะครับ แล้วก็มีคาเซมิโร่ คาเซมิโร่ สี่จุดเก้า เองเหรอ จริงวะเนี่ย คาเซมิโร่มันแบนไม่ใช่เหรอครับ ก็ใครอีกอะหมดแล้วนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน อย่าพลาดอย่าพลาด เดี๋ยวมาดูสถิตินัดแรกต่อนะครับ คนที่นิยมเทรดเข้ามาก็จะเป็นโทนี่ โอเดการ์ด อ่า มา มาสนะครับ มาสของไบตัน แรดฟอร์ด ลูโชนะครับ เทรดออกทอสซา ทอสซาไปอาร์เซนอลแล้วนะ มิโตวิช ซาร่า คันเซโล มาติเนลลี่ อ่ะว่ากันไปนะครับ ล่าสุดนี่เป็นมาสนะครับ ของไบตันคะแนนสูงสุด สิบเก้า เลยเว้ย แม่งเยอะมากเลยนะ สิบเก้า นะครับ แล้วมีใครอีกนะครับ ไม่มีละ โอเค โอเค เดี๋ยวไปดูของเอ่อแฟนตาซีสกอตหน่อยนะ เขาลงข้อมูลหรือยังนะครับ ว่าเขาใช้ไข่ week นี้นะครับ ของสกอตนี่เดี๋ยวขอดูซิทีมเขานะฮะ ในทีมเขาไปโป๊ปอาคาจี้ที่เปียเดี๋ยวขอเอาตัวผมหลบไปก่อนนะ ตัวผมบังอยู่ นี่นี่นี่อ่าเนี่ยโทนี่ ฮาแลนด์เนี่ยลิเคน เดอะบอย โอเดกาดนะครับ ไว้ กิบไว้ มิโตมะเห็นไหมผมใช้มิโตมะว่ะ ส่วนกัปตันทีมเขาใช้ใคร เดี๋ยวดูซิที่เขาโหวตกันนะครับ week นี้ ฮาลันอยู่แล้วครับ ชัวร์ๆครับ เดอะบอย ซาร่า แฮร์รี่เคน ทิปเปีย โทนี่ ดาวิน นูเนสนะครับ มาส แรดฟอร์ด โอเค โอเค ตามนี้ครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปจัดตัวนะครับ เสาร์นี้นะฮะ ใครที่เห็นคลิปผมก็อย่าลืมไปจัดตัวก่อนวันเสาร์นะครับ ตอนอ่าตอนเย็นนะครับ ตอนเย็น โอเค โอเค แล้วก็เพื่อนๆที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับ มาเล่นด้วยกันนะครับ เพื่อนๆไปที่ลีกนะครับ ไปจอยลีกผมหน่อยนะครับ แล้วก็อ่านี่ครับ create league เลยนะครับ อ่า แล้วก็นี่ครับ อ่า จอยดูนี่จอย อันบนครับ แล้วก็พิมพ์ครับ พี เอ็น สาม เจ เอ็น แซด นะครับ พี เอ็น สาม เจ เอ็น แซด นะครับ ก็จะมาจอยลีกผม ลีกผมตอนนี้มีกี่คนวะ ลีกผมตอนนี้นะครับ มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ คนนะครับ ยี่สิบ คนผมอยู่อันดับแปดนะครับ <laughs> มาแจมกัน มาแจมกัน อ่ะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายฮะ แล้วก็เดี๋ยวฝากโฆษณานิดนึงนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปผมแล้วอยากจะ support นะครับ เพื่อนๆ support ผมหน่อยเถอะ ช่วงนี้กรอบเหลือเกินนะฮะ โดยทำง่ายๆเพียงแค่เลื่อนลงมานะครับ ผมก็จะแปะลิงก์ Affiliate โปรแกรมนะครับ ก็จะเป็นลิงก์นะครับที่เข้าไปสั่งซื้อสินค้าธรรมดาเนี่ยแหละครับ อ่า เป็นสินค้าของแบรนด์ใหญ่นะครับ อย่างเช่น Shopee Lazada นะครับ สามารถเข้าไปซื้อสินค้าเก็บคูปองได้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถเข้าไปขอสินเชื่อออนไลน์ได้เลยนะครับ อันนี้ของแท้นะครับของแท้ นะครับ มีทั้งบ้านอสังหาของ เกียรตินาคินนะครับนี่เข้าไปขอสินเชื่อได้เลยนะครับ หรือว่าสมัครบัตรเครดิตก็ได้นะฮะบัตรเครดิตผมมีเต็มเลยนะครับ เพื่อนๆที่จะซื้อของเนี่ยแนะนำให้สมัครบัตรเครดิตเอาไว้รูดบัตรนะครับ เอาไว้รูดซื้อของ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ถ้าเป็นหมวดนี่อุปกรณ์กีฬาอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวขอดูอันอื่นก่อนนะครับ ป้ายยาเด่นก่อน แล้วก็มีหมวด พวกสินค้าไอทีนะครับ ใครอยากซื้อมือถือก็เชิญเลยนะครับ พวกอ่า เจ ดี Central นะฮะ Studio เซเว่น มีหมดเลยนะครับ แล้วก็สินเชื่อรถยนต์นะฮะมาเหมือนกันนะครับ ใครอยากซื้อ อ่าประกันรถยนต์หรือว่าขอสินเชื่อรถยนต์มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่จะเป็นพวก หนังสือออนไลน์นะครับ ใครอยากซื้อหนังสือออนไลน์นะครับ ทั้ง อีบุ๊ก หรือว่าซื้อเป็นหนังสือรูปเล่มนะครับมาส่งถึงบ้านก็มีนะจ๊ะวันนี้ขอ ป้ายยาเป็นอุปกรณ์กีฬาแล้วกันครับ มันจะได้เกี่ยวกับฟุตบอลที่เราทำคลิปกันนะครับ นี่เลยผมก็จะมีมิซูโน่นะฮะ ใครอยากซื้อมิซูโน่ของแท้ออนไลน์นะฮะ กดเข้ามาแล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ นี่ของแท้แน่นอนนะจ๊ะ ของแท้แน่นอนนะจ๊ะ อันนี้โตโน่ปะเนี่ยมีโตโน่ว่ะ ใช่ป่ะเหมือนเลย เนี่ยครับ ซื้อได้เลย ฟุตบอลเนี่ยมีลามอส อยากได้เหมือนกันนะรองเท้าลามอสเนี่ยสวยมากนะครับ แล้วก็มีพวกซูเปอร์สปอร์ตนะครับซูเปอร์สปอร์ต มิซูโน่เมื่อกี้ก็มีเก็บคูปองเหมือนกันนะซูเปอร์สปอร์ตเหมือนกันนะฮะ ลดช่วงตรุษจีนนะครับ สามารถเข้ามา ลดหย่อนภาษีได้ทั้งหมดเลยนะ ช่วงนี้นะครับ ช็อปดีมีคืนนะฮะ นี่ ใครไม่อยากไปซื้อในห้างก็ซื้อออนไลน์ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็มีอีกแบรนด์หนึ่งเป็นลัสอ่าเป็น Adidas นะครับ Adidas เนี่ยผมว่าจะซื้อเสื้ออาร์เซนอลนั่นหน่อย ผมว่าแม่งไม่พลาดแชมป์แน่นอนนะครับเอ้ยมีเสื้ออิตาลีด้วย นะครับ อันนี้ยูเว่ปะเนี่ย อิตาลีอ่ะอิตาลีนะครับ อ่ะประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ ใครอยากซื้อสินค้าโดยที่การใช้การผ่อนก็นี่เลยนะครับ บัตรเครดิตนะครับ สามารถกดลิงก์เข้าไปสมัครได้เลยนะครับ นี่เลย เดี๋ยวอย่างอันนี้ก็จะเป็นบัตรกรุงศรีนะครับ เพื่อนๆสามารถสมัครบัตรกรุงศรีได้ อย่างสมมุติอยากซื้ออุปกรณ์กีฬาโดยที่ใช้บัตรรูดแล้วก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็สมัครได้เลยนะครับ นี่นี่สามารถกดเข้าไปสมัครบัตรได้เลย อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ เขาทำหน้าเพจใหม่นะครับ สวยเลยนะฮะ นี่ ตอนนี้ได้กระเป๋าใบนี้นะครับ แล้วก็ลุ้นรถ เอ็ม จี อี พี นะครับ กรอกข้อมูลได้เลยเพื่อนๆ ถ้าขี้เกียจอ่านก็กรอกข้อมูลหรือว่าอยากอ่านก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็สมัครบัตรไปเลย เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็ ถามเขาอีกอีกทีเพื่อความชัวร์นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความประสงค์อยากได้บัตรแนวๆไหน อยากได้แบบ เติมน้ำมันนะครับ เน้นเติมน้ำมัน เน้นเงินคืนนะครับ เน้นผ่อนทองนะครับ เน้นช้อปปิ้งออนไลน์ก็บอกเขาไป เดี๋ยวเขาแนะนำบัตรที่เหมาะกับเราให้ นะครับ โอเค ตามนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดี บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ